ขอขอบคุณ True Vision สดทุกจุด สดทุกจอ สนใจสมัคร True Vision โทร 02 700 8000
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 27 นะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะไปจวดกันเลยนะฮะ เริ่มต้นที่ข่าวไบเยิร์นมิวนิกนะฮะตามตื้อไม่เลิกอีกแล้วก็ได้ติดต่อกับลิเวอร์พูลเพื่อขอซื้อตัวโรเบโต เฟอร์มิโนอีกครั้งแล้วนะครับ มีรายงานข่าวออกมาว่าณตอนนี้ทางสโมสรไบเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับก็ได้กลับมาให้ความสนใจในตัวของโรเบโต เฟอร์มิโนกองหน้าชาวบราซิเลียนของลิเวอร์พูลอีกแล้วโดยรายงานนี้ถูกนำเสนอโดยเอียน แม็กแกรี่ซึ่งเป็นผู้วิเคราะห์รายการวิทยุในอังกฤษนะครับกล่าวในรายการ Transfer Window Podcast นะฮะของเขาว่าข่าวนี้คือข่าวที่น่าสนใจสำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลว่าณตอนนี้ตัวแทนของโรเบโต ฟิร์มิโนได้รับการติดต่อโดยตรงจากตัวแทนของสโมสรไบเยิร์นมิวนิกในช่วง 10 วันที่ผ่านมาเกี่ยวกับเนื้อหาที่ว่า เขาหมายถึงโรเบโต เฟอร์มิโนเต็มใจที่อยากจะย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์หรือไม่เขาสนใจที่จะกลับคืนสู่บุนเดสลีกาหรือไม่และเขาจะสนใจเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างทีมยุคใหม่ของบาเยิร์นหรือไม่ซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาได้วางแผนการนี้มาตั้งแต่ต้นฤดูกาลที่แล้ว เฟอร์มิโนอาจจะเข้ากันได้ดีกับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ศูนย์หน้าคนสำคัญของเราและคุณก็จะเข้ามาแทนที่เขาในช่วงฤดูร้อนนี้ โดยเอียนแม็กแกรี่นะครับก็ได้พูดเสริมต่อไปว่าดูเหมือนว่าโรเบโต เฟอร์มิโนจะยังมีความสุขมากๆเลยครับกับการเล่นฟุตบอลที่ลิเวอร์พูล ซึ่งก็หมายความว่าเรื่องการย้ายทีมของคนนั้นไม่น่าที่จะเป็นไปได้ว่าเขาจะย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์เร็วๆนี้กองหน้าทีมชาติบราซิลนะครับผู้นี้เป็นที่รักมากๆของแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนที่ถิ่นแอนฟิลด์ผู้ที่เขาเป็นนักฟุตบอลระดับโลกและก็อยู่กับทีมของโค้ชที่สุดยอดอย่างเจอร์เก้นคล็อป และในความเป็นจริงก็คือโรเบโต เฟอร์มิโนย้ายออกจากลิเวอร์พูลก็จะเป็นการลดระดับของตัวเองเนื่องจากณตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลกณขณะนี้โดยหากเราฟังจากคำพูดของเอียนแม็กแกรี่พูดในรายการวิทยุของเขานั้นนะครับก็พอที่จะสรุปได้ว่าโรเบโต เฟอร์มิโนไม่น่าจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลและทางลิเวอร์พูลเองก็คงไม่คิดที่จะขายกองหน้ารายนี้ออกจากทีมอย่างแน่นอนแม้ทางด้านบาเยิร์นมิวนิกจะอ้างและเคลมว่าหากลิเวอร์พูลสามารถคว้าตัวติโม แวร์เนอร์มาร่วมทีมได้คนที่จะตกเป็นตัวสำรองก็คือโรเบโต เฟอร์มิโนแต่ทั้งหมดนั้นก็เป็นแค่ข่าวลือและการคาดเดาฝ่ายเดียวของบาเยิร์นมิวนิกเพียงฝ่ายเดียวนะฮะยังไงเสียกองหน้ารายนี้ไม่มีทางย้ายออกจากลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน เราไปชมข่าวต่อไปกันเลยนะครับข่าวนี้นะฮะลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอสัญญา 5 ปีพร้อมกับค่าเหนื่อย 8 ล้านยูโรต่อปีให้กับติโม แวร์เนอร์เพื่อย้ายมาร่วมทีม ข่าวดังที่สุดประจำวันนี้เลยนะฮะก็ถือว่าเป็นข่าว hot news ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือการยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อตัวติโม แวร์เนอร์ให้กับทางนักเตะพิจารณาสำหรับการย้ายต้นสังกัดในช่วงสัปดาห์นี้ โดยรายงานข่าวนี้มาจากนิโค ชิล่านะครับซึ่งเป็นนักข่าวสายวงในของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาโพสต์ทวิตเตอร์ที่เกี่ยวกับการอัปเดตในดีลของติโม แวร์เนอร์เมื่อสัปดาห์ก่อนของนักข่าวคนนี้ก็ได้ออกมาโพสต์ว่าติโม แวร์เนอร์พร้อมที่จะย้ายมาร่วมทัพลิเวอร์พูลแล้ว แต่มาวันนี้นะครับนิโค ชิล่านะครับก็ได้โพสต์ทวิตเตอร์ในใจความสำคัญว่าสโมสรลิเวอร์พูลได้เสนอสัญญากับติโม แวร์เนอร์จำนวน 5 ปีจนถึงปี 2025 โดยมีค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ 8 ล้านยูโรต่อปีพร้อมด้วยโบนัสอีกจำนวนหนึ่งโดยตอนนี้ก็เริ่มคุยกันแล้วนะฮะเริ่มเจรจากันแล้วโดยหลังจากที่โพสต์นี้ออกสู่สาธารณะนะครับก็ได้สร้างความยินดีให้กับเหล่าบรรดา The Kop เป็นอย่างมากว่าทีมกำลังที่จะปิดดีลของติโม แวร์เนอร์ได้ในระยะเวลาอันใกล้นี้หรือก็คือก่อนสิ้นเดือนมีนาคมก่อนที่สัญญาพิเศษของติโม แวร์เนอร์จะหมดลงนั่นเองครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นในสัญญาไม่ได้ระบุเกี่ยวกับการการันตีตำแหน่งตัวจริงหรือค่าฉีกสัญญาแต่อย่างใดนะครับซึ่งตรงนี้ก็คงต้องรออัปเดตข้อมูลกันใหม่อีกทีหนึ่งแต่ที่แน่ๆคือลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจในตัวของติโม แวร์เนอร์มานานแล้วนะฮะ ส่วนทางด้านเวอร์จิล ฟานไดค์นะครับรับเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเครื่องดื่มยี่ห้อดังในไทย และการเฉลยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแม้ว่าจะยังไม่ใช่การออกมายืนยันโดยตรงแบบ Official จากต้นสังกัดที่ว่าจ้างในไทยนะครับแต่ว่าณตอนนี้โฆษณาต่างๆบนบิลบอร์ดหรือการโฆษณาบนรถบัสในประเทศไทยก็เริ่มออกมามีให้เห็นกันแล้วนะครับนั่นก็คือตอนนี้เวอร์จิล ฟานไดค์ได้รับบทเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเครื่องดื่มยี่ห้อดังในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยหลังจากวันก่อนก็ได้มีการโพสต์ข้อความสวัสดีลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวของเวอร์จิล ฟานไดค์ทำให้เกิดการคาดเดาไปต่างๆนานานะครับฟานไดค์กำลังจะทำอะไรเกี่ยวข้องกับประเทศไทยหรือเปล่าก่อนหน้านี้ก็มีบางกระแสก็คาดเดากันไปว่าน่าจะเป็น DHL ซึ่งเป็นบริษัทขนส่งชื่อดังหรือเปล่า เพราะที่เวอร์จิล ฟานไดค์โพสต์ไปนั้นนะฮะก็ได้มีการใส่สีพื้น ซึ่งเป็นโลโก้แบรนด์ของ DHL แบบเป๊ะๆนะครับแต่มาวันนี้นะเรื่องราวทั้งหมดก็เป็นที่กระจ่างแล้วเมื่อนักสืบโลกโซเชียลในบ้านเราไปค้นพบว่าได้มีการนำภาพของเวอร์จิล ฟานไดค์มาเป็นพรีเซนเตอร์กับเครื่องดื่มเกลือแร่ นามนั้นก็คือสปอนเซอร์ ซึ่งเป็นเครื่องดื่มชื่อดังในไทยนะครับ เผยแพร่ทั่วทุกกรุงเทพทั้งบนป้ายโฆษณาบิลบอร์ด บนป้ายโฆษณาบนรถไฟฟ้า หรือแม้กระทั่งบนรถประจำทางปรับอากาศนะครับ ซึ่งทำให้บรรดาสาวก The Kop ในบ้านเราเป็นปลื้มไปตามๆกัน แล้วก็มีหลายๆโพสต์บอกว่าพร้อมที่จะอุดหนุนผลิตภัณฑ์นี้อีกด้วย ต่อมานะในช่วงเย็นของเมื่อวาน Facebook ทางการของสปอนเซอร์ก็ได้โพสต์ข้อความ Hello และแคปชั่นว่า Hello ก็คือแปลว่าสวัสดีภาษาฮอลแลนด์ครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเพิ่มคำใบ้ให้กับแฟนๆได้ติดตามเพจนี้ว่ามันคือข้อความอะไรที่สื่อถึงอะไรนะฮะ แต่ก็ไม่ทันการแล้วนะครับ นั่นเพราะว่ามีภาพหลุดเรื่องเวอร์จิล ฟานไดค์เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับทางสปอนเซอร์หลุดออกมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะฮะ โอ้โห ก็เดี๋ยวจะมาเมืองไทยแน่นอนครับ มาถ่ายแบบโฆษณานะครับ ส่วนทางด้านเทนส์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ผมมีความสุขกับการที่ได้ช่วยเหลือทีมมากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ นั่นคือจุดมุ่งหมายของผม นั่นคือเป้าหมาย ตอนเริ่มซีซั่นนะครับ การทำแอสซิสต์ให้ได้เกิน 10 ลูกอีกครั้งหนึ่ง พอฤดูกาลนี้มันเริ่มต้นขึ้น ผมก็พยายามที่จะทำมันนะครับ แล้วก็พยายามที่จะสร้างสถิติขึ้นมาให้มากที่สุดเท่าที่ผมจะสามารถทำได้ พยายามที่จะผลักดันตัวเองไปให้ได้ไกลที่สุดเท่าที่ผมจะสามารถทำได้ พยายามที่จะช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมมากที่สุดด้วยการแอสซิสต์ การยิงประตูและการสร้างสรรค์โอกาสแน่นอนเลยว่าคลีนชีตคือเป้าหมายแรก แต่เราก็ต้องการทำเกมรุก พยายามที่จะแอสซิสต์ให้ได้มากที่สุด ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งด้วยเช่นเดียวกัน แต่นี้ผมทำสถิติได้เท่ากับของเดิมแล้ว และผมต้องการพยายามที่จะทำลายมันให้ได้ เขาก็ยังพูดถึงเกมที่เหลืออยู่ของทางด้านลิเวอร์พูลครับณตอนนี้ โดยลิเวอร์พูลต้องการชัยชนะอีกเพียงแค่ 4 เกม จาก 11 เกมที่เหลืออยู่ พวกเขาก็จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกตั้งแต่ในปี 1990 เห็นได้ชัดเจนแล้วนะครับว่าตอนนี้พวกเราใกล้เคียงมากๆแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังมีอีก 4 เกมที่ว่าหนักๆอยู่ อะไรมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ในพรีเมียร์ลีก มันเป็นสิ่งที่ยากลำบากสำหรับพวกเรา เราได้เรียนรู้และพวกเราก็ได้ก้าวผ่านเรื่องดังกล่าวมาแล้ว การเจอกับวัตฟอร์ดนะครับ เขาก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าเขามีผู้จัดการทีมคนใหม่ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากสำหรับเราที่จะคว่ำพวกเขาลงได้ การเจอกับวัตฟอร์ดไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะว่าพวกเขาอยู่ในโซนตกชั้น ทุกคะแนนมีค่ามีความหมาย เขาจะสู้เรียกได้อย่างว่าสุนัขจนตรอกก็ว่าได้นะครับ พวกเขาคงจะไม่เน้นตั้งรับเป็นหลัก เขาต้องการคะแนนนะฮะ แต่ก็ถือว่าเข้าทางหงแดงลิเวอร์พูลเหมือนกัน เพราะทางด้านลิเวอร์พูลก็ชอบเจอกับทีมที่บุกนะฮะ พวกเขาก็มีกองหน้าที่เล่น counter attack ได้ดีที่สุดทีมหนึ่งของโลก ดังนั้นเกมนี้น่าจะเปิดเกมรุกแลกกันสนุกนะครับ สกอร์น่าจะหลายลูกอยู่นะฮะ ก็เดี๋ยวต้องมาติดตามบทวิเคราะห์กันอีกทีนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับประจำวันที่ 27 กุมภาพันธ์นะครับซึ่งเป็นวันพระแฟนบอลก็อย่าลืมไปทำบุญด้วยนะครับแอดมินก็ไปจวดใส่บาตรมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวกลับมาชมข่าวอีกช่องหนึ่งเลยนะฮะแล้วก็ข่าวเย็นของช่องนี้นะครับชอบกดไลค์แชร์กดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ